ไม่เดี๋ยวให้น้องเบลถือแล้ว เบลถุงวางไหมหนักปะเนาะ ไม่หนัก โอเค อ่ะ
ครับครับผมครับครับ
พี่แมนเชิญตรงกลางเลยค่ะ
เอาไม่เดียวนะ
พี่แมนตรงกลาง
แมนแมนแมน
ตรงนี้จ้าแมนอยู่ตรงนี้นะจ้า
ไปเถอะตรงนั้นเลย แมนมานี่แมนมานี่
ไปไหน
ไปไหน
อ้าวก็สัมภาษณ์ไง
สัมภาษณ์ตรงนี้ไง
เออก็ตรงนี้ไง
อ่า
ใครเอาแมนจากตรงนี้นะคะ
เอ้า อะไร ไปงง
น้องอิงมานี่น้องอิง
พี่แมนเป็ดแมนอย่างงงแมนถอยไปตรงนั้นถูกแล้วลูกพี่งงกับ PR ไปลูกป่ะ
สัมภาษณ์คู่เลย
อ่ะแมนอย่ามาทางนี้เอากลับตรงนี้อ่ะลูก
ถอดเสื้อได้ปะ
ได้เอายังไงก็ได้สะดวกแต่ต้องถ่ายรูปตอนหลังเองไม่เอา
แล้วเขาไม่เอาพี่แมนกันเหรอ
เขางั้นเขาแบ่งส่วนไปเราแค่
ใครไม่เอาก็เรื่องของเขาฉันเอา
ไม่งั้นเราก็จะเอานี่แล้วนะ
นี้เราแค่นี้ เออ
ไม่ไปหรอก
เอา
อ้าว
แม่มันไปทางนู้นเกินไปลูกมาตรงนี้อ่า
พี่แมนเหยียบตรงนี้นิดนึงตรงนี้แหละ
ขอดูมุมหน่อยนะ
ได้ครับ
ได้ มุมใหญ่ด้วยนะ
คนนี้นี่เองอยู่เบื้องหลังไมเด่น <laughs> โอเค
อ่ะ
โอเคไหมอ่ะ
พร้อมไหม
ไม่ต่ำ
อ่ะ
อ่ะพี่แมนค่ะล่าสุดเหมือนแบบปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว
เข้าใจกลับมาคืนดีกันแล้ว
ก็ครับก็บอกว่าตอนแรกก็ห่างกันนิดนึงแล้วก็เราบอกว่าลองถามตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็บางเรื่องที่มันเซนซิทีฟอย่างเช่นแบบผมอยากให้เขาทำบุญเยอะๆแต่ความเชื่อของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับมันก็
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกมันก็เหมือนชีวิตคู่
อืม
ทั่วไปนะครับมันก็ต้องมีบ้างที่มีกระทบกระทั่งกันเงี้ยครับผม
ค่ะ อืมจริงๆพูดคุยกันยังไงหรือว่าแบบปรับเข้าหากัน
ต้องเจอมากกว่าปกติแล้ว
อืม
คนส่วนมากจะชอบไลน์หากันนะผมต้องชอบคุยแบบเจอหน้าอะไรเงี้ยมองตาอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
ย้อนถามนิดนึงว่าปัญหาตอนนั้นนะคะพี่แม่ที่มันทำให้ห่างกันมันเกิดจากเรื่องอะไรอะคะ
มันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตคู่อะครับผมว่ามันก็4
อืม
ปีแล้วก็เราคือก่อนหน้านั้นมันเจออะไรมามากกว่านี้เยอะอยู่แล้วครับนี่มันก็เหมือนกับ
ค่ะ
ข่าวมันออกมาได้ไงเราก็ไม่ทราบแต่ว่าความจริงแล้วเรามีปัญหาแบบนี้ผมเชื่อว่า
อืม
มันอยู่ในจุดที่เอ๊ะอะไรยังไงต่อดีอะไรเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยครับมันเหมือนกับสะดุดอยู่นิดนึง
อืม จริงๆบอกน้อง
มันมีบ้างอย่างเราต้องยอมรับว่า หลังจากศึกมาเนี่ย activity เราก็เปลี่ยนไปในการไปเที่ยวหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์ทำอะไรเราก็จะน้อยลงแต่คือเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเวลาเนี้ยผมอยากทำบ้านผมดูแลเรื่องน้องสาวเรื่องบ้านคุณพ่อคุณแม่เนี่ยครับ
อืม
น้องก็อยากจะไปท่องไปเที่ยวอะไรเงี้ยบางทีอาจจะมีผมอาจจะผิดเองอ่ะที่พูดจาแบบ เฮ้ยทำไมมีแต่วันของหนูอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆครับผู้หญิงบางทีอาจจะน้อยใจเพราะแต่ก่อนผมอาจจะไม่เคยพูดแบบนี้
อืม ค่ะ อะฮะเขาเข้าใจขึ้นไหมคะ
ก็ผมก็ต้องบอกเขาว่าเนี่ยผมจะต้องเป็นอย่างนี้มันไม่ได้เปลี่ยนไปแต่ผม
อืม อืม
ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรแล้วก็ บางอย่างเรายังเด็กกันอยู่เราค่อยทำกันทีหลังในช่วงที่แบบตอนนี้ผมอยากดูแลคุณพ่อคุณแม่อันนี้ไม่ได้ตอบแบบอะไรนะคือแบบอยากสร้างบ้านให้เสร็จก่อนเรียบร้อยเขามีที่อยู่เขาชอบ
อืม อืม ค่ะ อะฮะ
happy ผมก็สบายใจแล้วนี่น้องๆแก๊งมอเตอร์ไซค์ยังถามเลยว่าแบบเฮียไม่ขี่เลยเนี่ยขายทิ้งได้แล้วมั้งอะไรเงี้ยหลายๆคนก็ไม่เข้าใจเขาอาจจะงงๆครับแต่ผมเนี่ย
อืม อืม
วุ่นวายอยู่กับการทำบ้านผมเนี่ยครับ
ค่ะ
เห็นใบเตยบอกว่าแบบ
รุนไม่นะแต่ก่อนเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรมันรุนแรงกว่าตรงที่ มันมีอะไรเข้ามาไม่รู้เต็มไปหมดเลยครับแต่เนี่ยมันเหมือนกับนี่เรื่องของเราจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่ต้องคุยกันถามว่ามันต้องใช้เวลานะครับในการที่จะแบบค่อยๆ ปรับเข้าหากันเนี่ยครับมันสำคัญเหมือนกันเพราะว่าผมว่าเรื่องความรู้สึกมันละเอียดอ่อนครับ
อืม
อย่างช่วงนั้นที่ห่างกันไปอะค่ะจริงๆมันใกล้เคียงคำว่าจะเลิกกันเลยไหมคะณช่วงที่ห่างกันไปตอนนั้น
เกือบเหมือนกันนะเพราะว่ามันรู้สึกว่าเอ๊ะ หรือว่าเราอยู่คนเดียวแล้วเรา happy
อืม
อืม
ก็ให้ก็บอกเขาแบบนี้เหมือนกันเขาก็
อืม
ต่างคนต่างอยู่กับตัวเองเราจะรู้ครับถ้าเราไม่ได้คุยกับปกติเราคุยกับใครทุกวันทุกวันแล้วไม่ได้คุยสัก 2-3 วันเราจะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยตัวเราต้องการอะไร
แล้ว
อืม
เห็นใบเตยบอกว่า
สุดท้ายอะไรทำมันให้เรากลับมากันได้อะคะพี่แมน
ต้องบอกว่าน้องเขาก็น่ารักนะครับเขาก็ยอม บางทีผู้หญิงเนี่ยผมเข้าใจเขา เวลาเขาน้อยใจหรือผิดอะไรแต่เขาจะไม่ค่อยง้อก่อน
อา
ถ้าไม่ใช่เรื่องแบบ แต่ตั้งแต่คบมาก็มีแต่ผมง้อนะ
<chuckles>
แต่บางทีถ้าเรานิ่งไปแล้วเราก็จะรู้ว่าผมก็คิดในใจเฉยๆว่า ถ้าเขากลับมาก็แสดงว่าเขาก็ยังรู้สึกถ้าเขายังแบบไลน์กลับมาเขาคงแบบอยาก
อื ม
ต่างคนต่างอยากปรับปรุงตัวแล้วเนาะอะไรเงี้ยเราคิดในใจเป็นเซนส์ของผมอะ
อะฮะ
อืม
ถ้ามันโอเคเราก็โอเคอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใบเตยบอกว่าที่ผ่านมาเหมือนเขาเสียสละให้พี่แมนพี่แมนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่จริงก็ผมว่าคนเราคบกับผู้ชายต้องเสียสละอยู่แล้วครับ
อ่า
เราก็ต้องให้ในสิ่งที่เช่นแบบ เดินช้อปปิ้งวันละ8 ชั่วโมงอะไรเงี้ยที่ต่างประเทศนะ
อืม
อ่า
เราก็ทำให้ได้ทั้งที่ความจริงแล้วต่างคนถ้าเป็นเราชอบอะไรเราก็อยากจะไปทำอย่างนั้นอะไรอยากไปดู
อืม
เครื่องแต่งกายผู้ชายอยากไปดูชุดแต่งมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยครับมันก็ต้องมีการแยกกันแต่หลังๆนี่เริ่มเป็นอย่างนี้ละต่างคนต่างเดิน
อืม
อา
อย่างเรื่องนี้มันก็ออกมาเหมือนกับที่ใบเตยมีเค
คือตอนแรกผมก็ตัวผมเองก็คิดแบบนั้นนะแต่ผมก็งงกันว่า
ต้องเอาเรื่องหมอช้างอยู่ไหม
ทำไมข่าวมันออกมาแล้วเขารู้เรื่องของเราได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าอาจจะเป็นการฟลุกมากกว่าในการที่เหมือนกับ
อ๋อเออ
โยนหินถามทางนะครับ
อ่า
ผมว่าทุกคู่มีปัญหากันอยู่แล้วครับแล้วผมช่วงนั้นก็ ค่อนข้างที่อาจจะเห็นในไอจีไม่ได้ลงรูปด้วยมันก็มีปัญหาหรือว่าน้องไประบายกับใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
พี่แมนเหมือนมันมีเรื่องมือที่สามเข้ามาด้วยแบบเป็นนักแสดงอะไรเงี้
เข้ามาด้วยของทางฝั่งเราเป็นน้องพี่ย
นัตตะกั่วทุ่งเหรอ
ยเออ
า
อืม
มือที่สามไม่มีแล้วครับน้องคนนั้นเล่นละครด้วยกันนะน่ารักก็
อืม
ยังสอนการนั่นการนี่อยู่เลยไม่มีไลน์ไม่มีเบอร์แล้วก็ตกใจเหมือนกัน
อืม
ว่าน้องเป็นข่าวได้ไง
เราได้มีการคุยกับน้องไหมคะตอนในกองเพราะว่าเหมือนอยู่ดีน้องก็ตกเป็นมือที่สามไปซะอย่างนั้น
ไม่ได้คุยเพราะว่ากองมันปิดกล้องไปแล้วแล้วผมก็ไม่ได้มีอะไรคอนแทคกับน้องแต่ว่าจำได้ว่าน้องเคยขอถ่ายรูปแล้วลงรูปคู่กับเราซึ่งถ่ายละครอยู่ครับ
อ่า
คิดว่าน้องตั้งใจจะเกาะกระแสคู่เราดังไหมครับ
ใบเตย
ผมไม่คิดอย่างนั้น
แล้ว
แต่ส่วนตัวพี่แมนก็ยังคุยกับน้องอยู่ไหมครับแบบว่า
ผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ว่าผมไม่ได้คิดว่าน้องเกาะกระแส
ไม่สนิท อืม
แล้วใบเตยได้ถามถึงน้องคนนี้ด้วยไหมคะหรือว่า
ไม่ถามครับเรื่องคือเขาจะเราจะรู้กันนะครับว่ามันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่
กลับมาครั้งนี้หวานขึ้นกว่าเดิมไหมคะพี่แมน
ต้องค่อยๆนะครับผมก็เป็นของผมอย่างเงี้ยครับเรื่อยๆสบายๆก็ดีครับก็ถ้าผมว่าอะไรมันใช่มันก็ใช่ถ้ามันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่
เออ
อย่างล่าสุดเหมือนหมอช้างแบบเสริมดวงแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นก็เจอโดยแปลกนะวันนั้นปกติอ่ะเราจะไปดูหนังแต่ว่า
อ่า
ไม่เคยกินร้านนี้ครับแล้วร้านนี้ก็เหลืออยู่โต๊ะเดียวแล้วตอนแรกผมก็เอ๊ะใครทำไมหมอช้างตัวจริงนี่ไม่เหมือนในทีวีนะหล่อมากดูเกาหลีมาก
ค่ะ อืม อืม
เออ
ผมก็ใครวะเฮ้ยพี่ช้างนี่หว่าแล้วเราชอบเรื่องพวกนี้ด้วยก็ไปสวัสดีพอสวัสดีคราวนี้ยาวเลยครับ
อ่า ค่ะ
ไม่ได้เรื่องตัวเองครับเรื่องพระล้วนๆ
เขาแนะนำอะไรยังไงบ้างไหมคะหมอช้าง
การในการเสริม
เขาแนะนำพวกเรารวมๆเลยนะผมบอกตรงว่าตอนนี้
อืม
ดวงราหูของพวกเราอะไรเงี้ยครับควรจะไปไหว้เสาหลักเมือง
อืม
เขาบอกแค่นั้นเองแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปไม่ว่าจะเป็นราศีมังกรราศีสิงห์ราศีเมถุนอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ซึ่งเราฟังแล้วก็ดีเพราะว่ามันไม่ได้เชิงแบบ มีวิญญาณตามมาแล้วเกาะหูด้านซ้ายอยู่อะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เขาให้เราไปทำบุญครับประมาณนี้
แล้วมีโอกาสได้ไปทำบุญหรือยังมีโอกาสได้ไปทำบุญหรือยัง
วันเสาร์นี้เดี๋ยวจะไปเสาหลักเมืองครับ
อื
กี่โมง
ม พี่ฟิก
ไม่มีทุกวันนี้เราเล่นของในห้องตัวเองอยู่แล้วสวดมนต์ไม่สวดมนต์เองอยู่แล้วสวดยอดพระกันไตรปิฎกสวด มหาจักรพรรดิอะไรเงี้ยครับ
เออ แต่ล่าสุดเหมือนใบเตยจะไปเติมความหวานควงไปเติมความหวานที่ศรีพันวาอันนี้จริงป่ะคะเห็นว่าจะ
ตอนแรกเขาว่าจะไปแต่ว่าคิวน้องไม่ได้แล้วล่ะครับ
อ่า อ่า
ก็เลยแค่ศรีธัญญาไปก่อน
แล้วจะมีทริปอะไรไปไหมคะแบบว่าเพิ่ม
ถ้าใกล้สุดผมตอนนี้ผมอยากไปเขาใหญ่มากกว่าผมรู้สึกว่าผมอยากไปเงียบๆฟังเสียงจักจั่นดูตากวางสีเขียวๆ
เออ
อืม
คนก็เลยมองว่าพอผ่านช่วงวิกฤตที่เหมือนจะเลิกกันไปกลับมาคราวนี้อาจจะเป็นเรื่องของข่าวดีไปเลยก็ได้ค่ะพี่แมน
อันนี้ยังตอบไม่ได้แต่คู่ผมเป็นอย่างเงี้ยครับพอมีปัญหาแล้วก็ไปต่างจังหวัดแล้วมันก็ดีได้อยู่กับตัวเองต่างคนต่างผมอ่านหนังสือหรือทำอะไรเงียบๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะคิดอะไรได้เองครับ
อืม
แล้วทุกวันนี้มีเวลาได้เจอกันมากขึ้นเหมือนไหมคะหรือว่า
เหมือนเดิมนางก็
พี่แมนแล้วแบบเลิกส่องพระแล้วมาส่องดูบ้าง
โอ้โหไม่ขนาดนั้นมันคนละเรื่องกันครับมันเปรียบเทียบกันไม่ได้
โอเคไหม
โอเคเนาะ
โอเค
ขอบคุณทุกคนนะครับ
พี่แมนอย่าพึ่งนะถ่ายรูปก่อน พี่แมนถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวกล้องเป็นไรไปอีก
พี่แมนขอกล้องนี้หน่อยพี่แมนออกมาจากไฟแดงๆหน่อย
หน้าพี่แมนแดงมาก
เหวี่ยงนะจ๊ะ
พี่แมนขอกล้องนี้กล้องล่างกล้องล่างค่ะกล้องล่างค่ะ
ไฟมันแดงไง อ่ะ
อ่ะลิลลี่เร็วๆต่อ
อุ้ย
พี่แมนจ๋า
อ่ะ
พี่แมนจ๋า
ลิลลี่แบบพี่แมนแมนก็ไอโฟนนี้ก่อนลูกไอโฟนฝั่งไม่รู้เนี่ย
อุ้ยทำไมอ่ะสนใจ
อันนี้กันนี้อันนี้แม่อันนี้อ่ะแล้วเดี๋ยวกล้องนี้ต่อ อ่ะพี่แมนจ๋า อ่ะเรียกให้หน่อยพี่แมนจ๋า พี่แมนกล้องนี้ครับอีกทีนะ1 2
พี่แมน
พี่แมนหน้าดำอ่ะไม่เอาได้ป่ะเอาใหม่
พี่แมนหน้าดำ
เอาใหม่เอาใหม่อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งพี่แมนเอากล้องบังตัวเอง
พี่แมนพี่แมน
เบลเรียกให้หน่อยเด
พี่แมนกล้องนี้นะ
อ่ะกล้องนี้อ่ะกล้องนี้ต่อนะครับพี่
ต่อ
เรียกให้หน่อยเรียกให้หน่อยเรียกให้หน่อยไม่ได้
พี่แมนกล้องพี่ฟีด
อีกทีค่ะ1 2
อุ้ยไลก้าด้วยไลก้า
เฮ้ยเราไม่ได้อ่ะ
พี่แมนขออีกทีนึงพี่แมน หน้าแดงมากเลยอ่ะ
ลิลลี่ขอด้วยดิ
ใช่มันแสงมันเป็นอย่างเงี้ย